สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และก็ เพื่อนๆนะครับที่ที่ ติดตามในช่องของผมอยู่นะครับตอนวันนี้ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องนะครับหลังจากที่ ได้เอา New Wave นะครับ ไปซ่อมมานะครับผม คือทำไมถึงเอาไปซ่อมนั้นตอนนั้นผม เปลี่ยนท่อลมนะครับแล้วก็ เอ่อ อะไรนะครับหลายตัว แล้วก็ใช้ไปใช้มาสักพักหนึ่งอาการมันยังเป็นเหมือนเดิมผมเลยส่งไปโรงพยาบาลนะครับ ส่งเข้าโรงหมอไปเลย มันสุดท้ายมันต้องพึ่งโรงหมอนะครับ ซ่อมเองเราอาจจะไม่เก่งนะครับ ก็พอเข้าไปแล้วก็ได้ความรู้มานะครับ ส่งไปนู่นเลยนะครับฉะเชิงเทรานู่นเลยนะครับถึงจะได้มาตอนนี้นะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมาแกะนะครับแกะแล้วก็ประกอบร่างคืนแล้วพรุ่งนี้จะไปเจอไม้ลำไยนะครับไม้ลำไย ในบ้านนะครับ การตัดไม้ลำไย ที่เขาปลูกไว้ในบ้านนะครับ <coughs> แล้วผมก็ จะบอกข้อดีข้อเสียนะครับการตัดไม้ในบ้าน นะครับ มันเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็มาดูเครื่องก่อนดีกว่านะครับ นี่นะครับ มาดูด้วยกันนะครับ นี่นะครับ นำมาในกล่องของ แบ็กบูนะครับ แบ็กบูนะครับ กระทิงดำ อันนี้ไม่ใช่ซื้อมาใหม่นะครับกล่องมันเฉยๆนะครับ แบ็กบู แก๊สโซลีนเซียงซอนะครับ เดี๋ยวแกะกล่องกันดีกว่าครับผม หลังจากส่งไปซ่อมนะครับ ทั้งทั้งส่งไปแล้วก็ส่งกลับประมาณ ห้าวัน ห้าถึงหกวันนะครับ เอาเลยครับแกะกันเลย นี่ครับกล่องครับ นี่ครับ ยางกันกระแทก นี่ครับกระสอบ กระสอบ และนี่ก็กระสอบครับ กล่องครับ โอ้ขายได้หลายกิโลเลย แพม มาแล้วครับ นิเวสสี่แปดพัด ที่ส่งไปซ่อมมานะครับ เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทดูนะครับว่าจะเป็นเช่นไรแล้วก็ได้ของแถมมานะครับ เป็นผ้าปั๊มนะครับผ้าปั๊ม ผ้าปั๊มใหม่ใน คาบูนะครับ แล้วก็ ท่อลมนะครับ ที่ผมเปลี่ยนไปคราวก่อน หมอใหญ่เขาบอกว่ามันขาดนะครับนี่ มันเสียนะครับ หลุดออกมาเป็นเบ้าเป็นยวงเลย ผมก็ไม่รู้ว่ามัน เกิดจากให้ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ส่งไปให้ ให้ที่เข้าโรงพยาบาลไปก็ได้เขาไปล้างคาบูมานะครับ เราได้ ติดรายการไว้ตรงนี้นะครับ นี่นะ รายการที่เปลี่ยนนะครับ นะครับ เอาละครับ ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอาไปลุย ไม้ลิ้นจี่แล้วก็ไม้ลำไยนะครับ แล้วพรุ่งนี้ผมจะพาไปนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไว้ติดตามกันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอประกอบก่อน คลิปนี้อาจจะมีความยาวสักหน่อยนะครับผม โอเคครับไว้ติดตามกันนะครับพรุ่งนี้ครับผม เดี๋ยวกินเลยนี่ลุงครับหน่อยลุงหน่อย
ไง
ยิงเลยฮะกะหัวมันตั้งจะปืนโผล่อะ
นั่นนั่น ผมขึ้นว่าจะ
นึกว่าจะอะไรอืม
อืมผมขึ้นว่าจะนั่นนะ เดี๋ยวนี้มันตาเพียงผิวอ่ะ
ฮะ
ตามเพียงผิวมันขึ้นได้เหมือนกันหมดอะ ตาเพียงผิวมันห้องตาเพียงผิว